สวัสดียามเช้าครับ ชีวิตเดิมๆ จำเจ อยู่กับสิ่งที่รัก สิ่งที่ชอบครับ ช้างให้พาราวู้ด วิถีชีวิตช้างใต้ครับ โน้นมันจอมควนโน้นที่เห็นยอดอยู่ยุ่มเดียวคือแปลงของน้านำครับ นายหัวนำ ก็มีน้องทาย น้องมิว แล้วก็น้องบอย เพิ่งเข้ามาช่วยเสริมครับ เหลือประมาณ 20-30 ต้นแล้วครับ โกกันถึงครับ ได้ยินเสียงกัน แกมาแล้วไหม ลงแล้วเสียงช้าง ฝั่งเราก็สับกิ่งกันเหมือนเดิมครับ บ่นไปเรื่อย สับไปเรื่อย บ่นไปเรื่อยครับ พ่อแม่ให้เรียนจบปริญญาตรี ให้พ่อแม่ให้ทำงานเป็นครูไม่ยอมเป็น ทำงานธนาคารไม่ยอมทำ มาเลี้ยงช้าง ปากนี่บ่นเปิด ไอ้มือนี่สับเรื่อยครับ ลุงเล็ก กับไอ้ยุ่งกาเป้ ช้างให้วัดราชา ยุ่งฉายา ยุ่งเต็ดเมียครับ ฉายาไม่ โอ้ย <laughs> พี่รถใส่ละป้า วันนี้พังแตงไทยครับ วันนี้ลาคนละ 4 วันครับ พังน้อง พังใบเงินครับ พังแตงไทยครับ ตอนนี้เด็กอนุบาล 2 แล้วครับ อนุบาล 2 แล้ว อนุบาลหรือไม่อนุบาลวัดตรงไหน วัดกันที่ควนครับ <laughs> ควนแรกเสร็จไปแล้วครับ แปลงแรกเสร็จไปแล้ว ตอนนี้เข้าแปลง 2 ครับ ตอนนี้กำลังขึ้นอนุบาล 2 ครับ น้องๆ ครับ โอ้ย บรรยากาศยามเช้าครับ สดชื่น สดใส สบายใจครับ ไทยแลนด์ ภาคใต้บ้านเรา <coughs> ไปตามมึงกัน บ่าวนี่ก็ เอ้ย ล้านให้ล้านเปอร์เซ็นต์เลย อากาศบริสุทธิ์ แต่เราเป็นหวัดนี่ พังเอเชียครับ พังเอเชียวิ่งแล้วเดียว พังเอเชียวิ่งแล้ว กลาดไปประเสริฐ เสี้ยวตาย ตัวพายมาริโอขึ้นมาแล้วครับ มุมนี้หมดแล้วครับ นี่ตอนนี้กำลังเจรจาอยู่ครับ มุมสวนอีกบ่อนหนึ่ง เพราะว่าน่าจะทำพร้อมกันครับ โครงการก็คือปลูกปาล์มน้ำมันครับ มันคือความสุขของพวกเราครับ แต่บางคนมองว่าพวกเราลำบาก ช้างลำบาก ไม่ใช่ครับ นะครับ คนไม่รู้ไม่รู้หรอกนะครับ <coughs> โอ้ ความสุขแบบนี้ใครมีได้มีบ้างครับ นี่ถ้าไม่ขึ้นมากับช้างเราก็ไม่มาเหมือนกันครับ <laughs> เดินไปไหนมาไหนกับช้างไม่เหนื่อยครับ แต่ว่าเวลาเดินกลับมันไปผูกช้างอะเหนื่อยหมดเร็วเป็น ฮะ แล้วกูขึ้นมาไซอะดิ โอ้ ไม่หมดแล้ว เจ้ากรรมเจ้าวำเวรเลยทีนี้ โอ้ กี่ไปแปลงโนวาตา ใช่ ใบไม้หมดแล้วลูก เดี๋ยวยังไม่โค่นที กำลังขึ้นรถมาสามคันแล้วเรา ลูกบ่าวอีกตัว อีกเชือกครับ ลูกบ่าวสุดที่รัก โอ้ โอ้ ได้นะเธอนะ เอา มุมนี้หมดแล้วครับ มุมยากๆ เอาจากที่ยากไปไกล ไปใกล้ ยากไปง่ายครับ ถึงจะได้มีกำลังใจในการทำงานครับ แต่ว่าถ้าง่ายแล้วไปหนักเรื่อย ไกลเรื่อย ยับท้อครับ เพราะมันร้อนด้วยครับ วิธีการโค่นของป๋าถมครับ ไหนเอากี่ต้นเอาต้น เอากี่ต้นเอา ฮะ เราตามวันนี้กันนั้นนะ ให้พี่เอาลงไปเออ ได้ มาผูกให้กันนะ หรือว่าผูกกับมึงเลยก็ได้ เดี๋ยวมึงปลดปลอกกับพี่ไป ปล่อยกินหญ้าครับ เวลาว่าง ปล่อยกินหญ้าครับ เวลาว่างครับ ดูครับ หญ้าในสวน แปลงนี้ประมาณ 4-5 พันต้นครับ อาจจะได้ทำต่อไปเลยครับ โค่นต่อครับ เพราะว่าทางออกมีทางเดียวก็คือทางนี้ครับ ทรายเดยนะ อย่าไปทำให้ยุ่ง เดย เสิร์ช อ๋อ ยัดไม่ได้ เสิร์ชนี่ก็ยุ่งซอย ทราย อ๋อ ช้างนี่เดี๋ยวตีแล้วเว้ย มองคนให้มองเป็นมิตรเอ้ย อย่ามองเป็นศัตรู พูดเลยเบน เดี๋ยวมาทอดโรคก็ไป รับเรียน ไม่ยัดได้เนี่ยดีเดียวนี่ ช้างนี่มันแบบไหนสักทีวะ ฮะ ฮะ ไม่ต้องมาอ้อน กูพลัดแล้วเจ๊ กูว่าแล้ว เอ้า ยกเหลือเดี๋ยวนี้ ยังมั่งอะลูกผู้ชาย คุยแมวมั่งนะ ใช่ไหม อย่าเที่ยวหัดนิสัยไม่ดีลูก ไม่เอา หัดนิสัยไม่ดีไม่เอาลูก โกรธได้ แต่รู้จักข่มอารมณ์ เข้าใจไหม ไม่ใช่ว่าปล่อยระบายตามใจเองทั้งเพ เอาแต่ใจ เคยรักเคยชอบ เติบแล้วโตแล้ว ไม่ใช่เด็ก 14 15 แล้ว หลักสามเนี่ย เออ จำไว้มั่ง ทำตัวไม่ดี ถึงหล่อพรือ สวยพรือ งามพรือ กับชาวบ้านอารักไหม กันเข้าแก่ไม่ได้ เข้าใจไหม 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 เออ จำไว้มั่งไง บอกเลยสอนเลยไป ครับ โอ้ อย่าวางยาเราแล้ว พูดดี อย่าพูดรถหลาน เอ้ย รถเลย โอ้ย นุกก็ลับมีด มึงนี่เมียรบเร้าได้ขึ้นจังวะ เมียเข้าไปเลยไล่รถ แกกูบอกว่า เบิกตังค์ไป 9,000 นั้น โทรมาถามกูว่าจริงไหม ว่าจริง
1,000 แบ่งกันหมด ให้เมีย 100 ให้แม่ 300
ไม่ยัดแล้ว เมียไม่ยัดแล้ว ลับมีดแต่ว่า เพื่อปิดตาแต่ว่า ชวนได้แล้วก็มีดนี่แต่ว่า
แทงเมียเลยวะ
ไม่ใช่ มึงอย่าแทงนะ มีดนี่ มีดก็นี่ก็มีดกูแล้ว ช้างก็ช้างกู มีดก็มีดกู เวลาแทงกันมาก็ถ้ามีดก็มีดไหน อ้วมเดือดร้อนแล้ว ยังเหลือคนบ้าครับ บอกไม่พอดีนี่คนยังพอเราโน่น ฝั่งโน้นก็แทงหมวกหวายครับ แทงหมวกหวาย ถอยหลังเสิร์ช อ๋อ ใครรอมาแล้วแล้วนั่น
ดูไปจะดูที่ตอนท้ายอยู่
ไปจะบายบายก่อนแล้ว เจ๊เนี่ยจิบจิบ ว่าท้าย พลังมันเกิน
ดูที่ตอนท้ายเสิร์ช
เทอร์โบทำงานแล้ว ฝั่งนี้ ถอยท้าย ใส่กันแล้ว ถอยท้าย ทำแล้วทำให้รอด ทำให้จบ ถอยท้าย มึงอย่าไปเหยียบหม้อแล้ว กูบอกทำเละเจ้า เพื่อนก็ปล้ำก็บ้าก็เราทำเละหัวเจ้ามือดู โอ้ย ท้าย ก็อีกเล่มครับ มาโมดิฟายด้ามใหม่ ขวามือเอ็ม โมดิฟายด้ามใหม่ ไม่เรียว ใส่เรียวช่วย ตักปลอกใหม่ นี่อีกอันหนึ่งครับ หลายอันครับผม ของชอบนี่ครับ ว่าคนบ้าฮะ นี่ด้ามเหล็กครับ ที่ถือเมื่อวานด้ามใหญ่ แล้วก็ด้ามออกโบราณ ด้ามโน้นก็อีกรูปทรงหนึ่งครับ โอ้ย มาไอ้มา โอ้ย ขวามือเอ็ม มือเอ็ม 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 คนไม่รู้ไม่รู้หรอก ก็เราบ้าเพะ <laughs> นู่น ยืนลูบหนวดอยู่ ว่าขวามาเหยียดยาย ควายตึกนี่ อ๋อ โอ้ย โอ้ย ไป โอ้ย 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 เดี๋ยวปลดก่อนพี่อ๋อ โอ้ย โรด โอ้ย ตาย โอ้ย โอ้ย ไป ไป น้องก็จับมา ไป ขวา ซ้าย โอ้ย โอ้ย ดู อยู่จอมดู ดู ลาลงตามชั้นนั้น นู่ นู่ แขนอยู่ขวนหลังนู่ ลาลงตามชั้นนั้นนะ มานี่ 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 หมอนี่ <laughs> โอ้ กวนนู่ก็ดัง มันนั่นแหละ ดู ดู ได้เลย ด้วยนะ อะไรไป สายเว้ย ไป ไป ไปทำงานกันแล้ว ไป เช้า เช้า ไป สายเว้ย เว้ย ไป ไป เว้ย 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 น้องกินก็ชอบให้มันเหลือไป เว้ย เช้าเช้ามันไม่ค่อยขยับเขยื้อนช้างนี่ โอ้ย โอ้ ฟังไปเลย ผ่านประเสริฐ นวด 4,000 ต้นนี้เดี๋ยวต้องใช้ช้างมา เอาพลายฐานทัพกับพังเบนมาลากกัน ชาวบ้านอยู่นี่เดี๋ยว ลากกันได้ว่าเคลียร์ที ตะปาน ลากเลย ลากไป ลากลองชั้นเนินมา เว้ย เนื่อง อย่าให้หลายคำตะเว้ย ละไม่ได้ที่ชัวร์เดี๋ยวเรียกว่าละไม่ เฮ้ย ไปเว้ย กินอย่างเดียว โอเคครับ Changhai Channel นะครับ ติดตามชมได้ทางช่อง YouTube ครับ วิถีชีวิตของพวกเราครับ วิถีชีวิตช้างใต้ครับ ขออนุญาตทำงานก่อนครับ สวัสดีครับ ยังมีคลิปเกี่ยวกับธรรมเนียมวิถีชีวิตของพวกเราให้ได้ชมกันเรื่อยๆ ครับ สวัสดีครับ